ลูกไอมีเสมหะ มีน้ำมูก มีไข้ต่ำๆ กินนมลดลง น้ำลายไหล ร้องไห้งอแง อันเกิดจากการที่ลูกติดเชื้อไข้หวัด ซึ่งเป็นการติดเชื้อไวรัส น้องจะมีอาการเป็นอยู่นานประมาณ 7-10 วัน คุณแม่ดูแลลูกง่ายๆ ดังนี้ค่ะ หากลูกมีไข้ต่ำๆ คุณแม่วัดไข้ลูกได้ตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ดูแลเช็ดตัวลดไข้ให้ลูก แต่หากลูกมีไข้ตั้งแต่ 38.0 องศาเซลเซียสขึ้นไป ดูแลเช็ดตัวลดไข้ร่วมกับการป้อนยาลดไข้ให้ลูกทุก 4-6 ชั่วโมงค่ะ ลูกไอระคายเคือง เจ็บคอ คุณแม่ดูแลป้อนยาแก้ไอให้ลูกตามแผนการรักษา ร่วมกับการใช้สเปรย์พ่นคอสำหรับเด็ก ที่มีฤทธิ์บรรเทาการอักเสบ และยับยั้งการเติบโตของเชื้อไวรัสแบคทีเรีย และเชื้อรา เช่นสเปรย์พ่นคอสำหรับเด็กที่มีส่วนประกอบของโพรพอลิสที่มีการศึกษาพบว่าทุเลาอาการไอ แล้วก็บรรเทาอาการระคายเคืองคอของลูกลงได้ เลือกที่มีส่วนประกอบของสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ ลดการสะสมของแบคทีเรีย และลดการระคายเคืองคอและช่องปากได้ สารสกัดจากดอกคาเลนคูลาที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ สารสกัดจากรากชะเอมเทศที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยให้ชุ่มคอ สารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ช่วยให้ความชุ่มชื่นในช่องปาก และหากมีวิตามินซีด้วยก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ที่บ้านแม่โบให้ลูกชายใช้สเปรย์พ่นคอสำหรับเด็ก Propolis Organic with C ของ Master Rabbit ที่ลูกไอปุ๊บฉีดสเปรย์พ่นคอสำหรับเด็กปั๊บ ก็จะทุเลาอาการไอของลูกลงได้พ่นได้บ่อยครั้งไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับลูก ไม่มีสารกระตุ้นให้แพ้ทั้ง 8 ชนิด ตัวนี้ลูกๆที่อายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปสามารถใช้ได้ หรือหากลูกไอเจ็บคอจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ที่คุณหมอจ่ายยาฆ่าเชื้อให้ลูกทานนั้น ก็สามารถใช้สเปรย์พ่นคอสำหรับเด็ก เป็นตัวช่วยเสริมเพื่อช่วยทุเลาอาการไอเจ็บคอของลูกลงได้ แต่หากลูกมีเสมหะ ก็ดูแลเคาะปอดให้ลูกเพื่อให้เสมหะหลุดและระบายขับออกได้ง่ายมากขึ้น หากลูกมีน้ำมูก ดูแลใช้น้ำเกลือหยดที่รูจมูกลูก และใช้อุปกรณ์ดูดน้ำมูกลูกออก หรือจะใช้วิธีล้างจมูกให้ลูกก็ได้ ก็จะช่วยทุเลาอาการหวัดของลูกลงได้ หลีกเลี่ยงการเปิดพัดลมจ่อโดนตัวลูก แต่ถ้าลูกไข้สูง ไอมาก หายใจหอบเหนื่อยวีดในอก คุณแม่พาลูกหาหมอนะ